สวัสดีค่ะ จะเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมาเอาใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ วันนี้บอกเลยว่าน้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วนะคะ เป็น2คันที่อยู่ด้านข้างน้องเฟิร์นตอนนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ โตโยต้า วีออส ค่ะ ในส่วนของคันนี้เป็นปี 2020 นะคะ คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ บอกเลยว่า 2 คันนี้มานะคะ สภาพสวยมากนะคะ ที่สำคัญรถสวยเกรด A แน่นอนนะคะรถไม่ผ่านการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ การันตีไมล์แท้ 100%นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว วีออส นะคะ เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ 1,500 นั่นเองนะคะ เป็นตัวเบนซินเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันปี 2020 กันก่อนเลยเนาะ คันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็น โตโยต้า วีออส 1.5 มิตรนะคะ ปี 2020 คันนี้ใช้งานเพียง 90,000 โลเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์แท้ 100% แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ จะได้ในส่วนของชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะกระจังหน้านะคะโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ หน้าปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ ตัดกับตัวสีรถนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีเทาที่สีใหม่มากนะคะ สวยงามเลยก็ว่าได้นะ มีความโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นเก่าๆขึ้นมาประมาณ 30% เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ ยังใส่กลิ้งอยู่เลยนะ ด้านล่างก็ตกแต่งในส่วนของไฟนะคะมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นในส่วนของไฟตัดหมอกเนาะ สำหรับปี 2020 นี้ก็คือว่าใครได้ไปบอกเลยว่าได้ปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้คุ้มมากนะคะ ขายเพียง 398,000 บาทเนาะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยสำหรับคันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะสำหรับตัวล้อได้ในส่วนของแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาเลยค่ะ พร้อมนะคะยางแม็กซีดใหม่มาอย่างดีนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะยางปี 2023 เลยนะคะ คันนี้นะคะก็ปรุงแต่งนะคะคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเนาะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะน้องเฟิร์นเขียนมาให้แล้วนะคะ ติดไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะสเกิร์ตด้านข้างก็สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่เกิดการเสียหาย นี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ดวงไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ยังใส่กริ้งนะคะ ไม่มีคราบเรืองแต่อย่างใดนะคะ โลโก้ไม่มีรอยสนิมนะคะ ด้านหลังก็นี่สเกิร์ตนะคะ บอกเลยว่าเท่มากสปอร์ตเลยนะคะคันนี้ มีกล้องมองหลังด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับราคาเท่านี้ แต่ว่าได้คุณภาพรถสุดยอดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูสภาพภายในรถกันบ้างเนาะ <coughs> สำหรับคันนี้โอ้โหเบาะสวยมากนะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ น้องเฟิร์นโคตรชอบเลยนะคะ ในส่วนของเบาะหนังคันนี้ สีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ เช็ดถูทำความสะอาด และที่สำคัญนะคะคันนี้มาในสภาพก็คือยังใหม่มากนะคะ ยังตึงนะคะ ไม่ยวบไม่ย้วยแน่นอนไม่มีขาดนะคะสำหรับตัวเบาะสายบงสาย belt นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหลังตรงนี้ใส่ที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยเนาะก็คือว่าโดดเด่นจากรุ่นเก่าแน่นอนนะคะ เพดานนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวดูด้านหน้าคนขับกันบ้างเนาะ ในส่วนของด้านหน้าคนขับนะคะออปชันนะคะ จะได้ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะนี่ หน้าจอสัมผัสนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ เสียบสาย USB เสียบสายโทรศัพท์เนาะช่องลมองลมเอนะคะ บอกเลยว่าสภาพยังใหม่มาก นี่ ตัว A นะคะไม่ได้แบบ manual แล้วนะคะ เป็นแบบปุ่มกดเลยจะไม่จ๋านะคะ สวยมากเลยนะคะคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แน่นอนนะคะ ใช้งานง่ายนะคะขับขี่สะดวกแน่นอนนะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะน้ำเหนือมากนะคะ เป็นในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลยนะคะ ปี 2020 นะจ๊ะนี่สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยค่ะ สำหรับตัวไมล์นะคะอยู่ที่ 96,861 กิโลเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์เดิมไมล์แท้ 100%แน่นอนนะจ๊ะ นี่คอนโซลนะคะ ออกแบบมาสวยมากนะคะ เป็นสีเบจเนาะตัดกับตัวสีรถสีดำนะคะ คอนโซลสีดำก็คือว่าสวยงามเลยนะคะ ดีไซน์มาดูดีอะคันนี้นะ ปี 2020 นะคะ ไม่น้อยหน้าไปกว่าปีใด ๆ แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานผ่อนถูกนะคะ อยากจะได้เครื่อง1,500นะคะ จัดคันนี้เลยนะคะ 398,000 บาทนะคะผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูอีกคันหนึ่งเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เอาใจสำหรับใครที่อยากจะผ่อนถูกลงมานะคะ อยากจะผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ได้ในส่วนของตัว วีออส เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นปี 2017 สภาพภายในก็คือยังใหม่มากเหมือนกันเนาะ คันนี้ก็แสนต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะได้ในส่วนของ Minor Change มาแล้วนะคะสำหรับปี 2017 เนาะ นี่ดวงไฟก็คือยังใสกริ้งนะคะโฉบเฉี่ยวเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็ไม่มีไฟตัดหมอกเนาะสำหรับปี 2017 แต่ว่าด้านหน้ากระจังหน้าเป็นสีดำนะคะตัดกับตัวสีรถสวยงามเลยนะคะ ตัวล้อค่ะคันนี้จะได้ในส่วนของล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะดอกยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ กระจกนะคะ ติดฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะคะ บล็อกแสงอย่างดีนะคะ ไม่มีคิ้วกันสาดนะคะ ลูกค้าไปติดเองได้เลยนะคะ โอเคนะคะคันนี้ก็ เรียบเรียบสไตล์ วีออสนะคะ สวยงามดูดีนะคะ คันนี้ค่ะ มีจุดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดด้วยจ้ะแม่จ๋านะคะ ระบบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนค่ะลูกค้านะคะ สภาพดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะคะ มาดูภายในกันหน่อยค่ะ รวบรัดรวดเร็วนะคะ สไตล์น้องเฟิร์นนะคะ ก็ บอกเลยว่ามารีวิวรถทั้งทีต้อง นำรถดีๆ รถสวยๆ มาฝากลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะปี 2017 คันนี้เนาะของเขาก็คือเป็นสไตล์อยู่แล้วนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีลวดลายนะคะ และที่สำคัญไม่ยวบไม่ย้วยนะคะ ยังเด้งดึงกว่าหน้าน้องเฟิร์นก็คือเบาะคันนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าสวยงาม น่าทะนุถนอมที่สุดเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูออปชั่นปี 2017 กันบ้างนะคะสำหรับตัววิทยุนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแบบ manual นะคะ ก็คือยังใช้งานง่ายอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเสียบสาย USB ได้เสียบสายโทรศัพท์ได้นะคะ ช่องลมแอร์นะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนคันนี้ก็คือลองมาแล้วนะคะสำหรับตัวแอร์ก็คือหมุน manual มาเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานง่ายขั้นบันไดสภาพเกียร์ 98%เลยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบเดิมๆนะคะ ไม่มี multifunction นะคะ แต่ว่าขับมันแน่นอนคันนี้น้องเฟิร์นขับมันแล้วนะคะ ใครดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ รับประกันไมล์แท้ไมล์เดิม 100%แน่นอนจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันบ้างนะสำหรับเดือนนี้มีอะไรเด็ดๆให้ลูกค้ากันบ้างนะคะ เอาละค่ะสองคันนี้นะคะโดนใจพี่ๆหลายๆ คนเลยใช่ไหมคะ หากใครสนใจนะคะ มาจัดมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะน้องเฟิร์นจัดโปรโมชั่นมาให้แล้วนะคะ จองแค่ 999 บาทเท่านั้นค่ะ ยังมีบริการจัดส่งฟรีให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญรับส่วนลดไปเลยนะคะ ทุกคันทุกคนนะคะ 5,000 บาทเลยนะคะ ของเรานะคะลูกค้า ประวัตินะคะ ดีเอกสารดีนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.89%เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคะหากใครสนใจนะคะ เรายังมีสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ที่รอให้ลูกค้าอยู่นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถ ทักหาน้องเฟิร์นนะคะ หรือว่าจะโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834302688 นะคะ เซฟเบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ หากสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้น้องเฟิร์นหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ